สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับน้ำกวานในช่องน้ำกวานพาขวัญอีกแล้วนะคะ ถามว่าวันนี้น้ำกวานจะมาทำคลิปอะไรก่อนอื่นนะคะ เราก็ต้องถามกันในเรื่องของกระแสสังคมต่างๆก่อนว่า ตอนนี้นะคะ อะไรกำลังเป็นกระแสกำลังฮอตฮิตอยู่ในช่วงนี้นะคะ ก็คงหนีไม่พ้น
จังหวะตกหลุมรักเป็นอย่างนี้เสี้ยววินาทีที่ได้พบเธอจังหวะเธอยิ้ม
คุณทิมพิธาลิ้มเจริญรัตน์นะคะ ว่าที่นายกรัฐมนตรีคนใหม่ของประเทศไทยเรานั่นเองค่ะทุกคน วันนี้น้ำกวานก็เลยอยากจะพาทุกคนนะคะมาทำความรู้จักเกี่ยวกับคุณทิมพิธาลิ้มเจริญรัตน์นี่นะคะว่าเขามีประวัติความเป็นมายังไงนะคะ แล้วก็ได้เข้าสู่วงการการเมืองได้ยังไงนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูกันเลยค่ะ ทิมพิธาลิ้มเจริญรัตน์นะคะ มีชื่อเล่นว่าทิมนั่นเองค่ะทุกคน โดยเขาเกิดเมื่อวันที่ ห้า กันยายนนะคะ พศ สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ค่ะ ปัจจุบันก็อายุ สี่สิบสอง ปีย่างเข้าสู่วัยอายุ สี่สิบสาม ปีแล้วนะคะ โดยคุณทิมพิธาลิ้มเจริญรัตน์นี่นะคะ เป็นบุตรชายคนโตในบรรดาพี่น้องสองคนของนายพงศักดิ์ลิ้มเจริญรัตน์ค่ะ อดีตที่ปรึกษาว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นั่นเองนะคะทุกคน ย้อนกลับไปในวัยที่คุณทิมพิธาเนี่ยยังเป็นวัยรุ่นอยู่นะคะ คุณทิมพิธาเนี่ยก็ได้เข้ารับการศึกษาที่โรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนในระดับชั้นมัธยมศึกษานั่นเองนะคะทุกคน แต่ว่าด้วยนิสัยที่เกเรเนาะแล้วก็มีเรื่องชกต่อยนะคะ คุณพ่อของคุณทิมพิธาเนี่ยนายพงศักดิ์ลิ้มเจริญรัตน์นี่นะคะ เขาก็ได้ส่งคุณทิมพิธาเนี่ยนะคะ ไปเรียนที่ต่างประเทศที่ประเทศนิวซีแลนด์นั่นเองค่ะทุกคน โดยตอนนั้นนะคะ คุณทิมพิธาเนี่ยอายุเพียงแค่ สิบเอ็ด ปีเองค่ะ ระหว่างที่กำลังศึกษาอยู่ที่นิวซีแลนด์นะคะ คุณทิมพิธาเนี่ยก็เริ่มที่จะสนใจในเรื่องของการเมืองจากแม่บ้านนะคะ ที่ได้เปิดฟังการอภิปรายสปาสภาอยู่ตลอดนะคะทำให้คุณทิมพิธาเนี่ยก็เริ่มสนใจแล้วก็ซึมซับมานะคะ แต่อย่างนั้นก็ยังไม่พอนะคะ คุณทิมพิธาเนี่ยยังได้ทำงานพิเศษเพื่อหารายได้ให้ตัวเองด้วยนะคะ อย่างเช่นเก็บสตรอเบอรี่เนาะเถอะเอ่อรับจ้างพาสุนัขเดินเล่นนะคะ แล้วก็รับจ้างส่งหนังสือพิมพ์นะคะ ปั่นจักรยานวีดวีดวีดนะคะ ส่งหนังสือพิมพ์ด้วยนะคะ ซึ่งเป็นอะไรที่แสดงให้เห็นถึงความรับผิดชอบ แล้วก็การเลี้ยงตนด้วยตนนะคะ ก็คือดีมากนะคะ จนจบชั้นมัธยมศึกษานะคะ หรือว่าจบม หก นั่นเองค่ะ หลังจากจบม หก แล้วนะคะ คุณทิมพิธาเนี่ยก็ได้กลับไทยเพื่อมาศึกษาต่อในมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ คณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีนะคะ สาขาการเงินภาคภาษาอังกฤษนั่นเองค่ะ จนทำให้คุณทิมพิธาเนี่ยนะคะ สามารถจบปริญญาตรีด้วยเกียรตินิยมอันดับหนึ่งได้ด้วยค่ะ ยังไม่พอนะคะ หลังจากที่คุณทิมพิธาเนี่ยได้รับปริญญาตรีมาแล้วหนึ่งใบนะคะ ยังศึกษาต่อปริญญาโทที่มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดในคณะการเมืองการปกครองด้วยนะคะ ทุกคนทำให้เป็นนักเรียนทุนคนไทยคนแรกนะคะ ที่สามารถจบคณะนี้ได้เลยค่ะ คือเก่งมากๆเลย แต่แล้วนะคะก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นค่ะทุกคน คุณพ่อของคุณทิมพิธานี่นะคะ นายพงศักดิ์ลิ้มเจริญรัตน์นี่นะคะ ได้เสียชีวิตลงด้วยภาวะการติดเชื้อในกระแสเลือดค่ะ ทำให้คุณทิมพิธาเนี่ยต้องทำการ drop เรียนเอาไว้ก่อนนะคะ แล้วก็กลับมาทำงานธุรกิจที่บ้านนะคะ ที่ยังคงเป็นหนี้อยู่นะคะ นั่นก็คือบริษัทอา กริฟู้ดจำกัดนะคะ บริษัทส่งออกน้ำมันรำข้าวนั่นเองค่ะทุกคน แต่ด้วยความสามารถของคุณทิมพิธานี่นะคะ เขาเป็นคนที่เก่งรอบด้านเนาะ เขาก็สามารถปิดหนี้ที่บริษัทได้ด้วยนะคะ อีกทางนะคะยังพาบริษัทเนี่ยขึ้นอันดับสามของประเทศแล้วก็อันดับห้าของโลกเลยนะคะ ทุกคนคือเก่งรอบด้านเลยนะคะ คนนี้
ตอนนี้อยู่ที่ อพาร์ตเมนต์ที่ เมืองบอสตันประเทศสหรัฐอเมริกา อุณหภูมิข้างนอกนี่ประมาณลบสององศา หนาวมากนี่เพิ่งกลับมาจากเรียนหนังสือยังใส่แต่งตัวใส่แจ็คเก็ตทำงานอยู่ ก็อีกประมาณเดือนสองเดือนก็คงจะกลับเมืองไทยไป น่าจะเดือนมกราแล้วกลับมาอีกเทอมหนึ่งก็จะเรียนจบแล้ว ก็หวังว่าพนักงานทุกคนที่ บริษัทกับที่โรงงานก็คงจะสบายดีกันทุกทุกท่านนะฮะ ถ้า มีอะไรอยากจะเล่าสู่กันฟังก็ใช้เว็บไซต์นี้ให้เป็นประโยชน์เพราะว่าผมก็เข้ามาเช็คได้เรื่อยๆโดยที่ไม่ได้ไม่ได้ เสียเวลาในการ เรียนหนังสือหรือว่าอะไรมากนะก็อยากอยากให้ทุกคนติดต่อกันไว้เหมือนเดิมนะเพื่อมีอะไรจะได้ช่วยเหลือกันเหมือนอย่างที่เคย ทำมากันตลอดแล้วก็หวังว่า จะได้เจอ พนักงานพี่น้องชาว ซี อี โอ ทุกคนในเร็ววันนี้ครับคิดถึงทุกคนครับ
หลังจากที่บริหารธุรกิจของทางบ้านไปในทางที่ดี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 ขึ้นเรื่อยๆนะคะ คุณทิมพิธาเนี่ยก็เริ่มให้ความสนใจเกี่ยวกับการเมืองมากขึ้นนะคะ แล้วก็เริ่มเข้าสู่วงการการเมืองโดยการเป็นที่ปรึกษาสำนักนายกรัฐมนตรีประจำกระทรวงการคลังและกระทรวงพาณิชย์นั่นเองค่ะ ต่อมานะคะก็ได้ลงสมัครเป็นสมาชิกผู้แทนราษฎรนะคะ ประจำพรรคอนาคตใหม่นะคะ แล้วก็ได้ลงสมัครเป็นสสแบบบัญชีรายชื่อในลำดับที่สี่ของพรรคอนาคตใหม่นั่นเองค่ะ
Hiding from the rain and snow, trying to forget But I won't let go. Looking at a crowded street, listening to my own.
ในปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะคะ คุณทิมพิธาได้ร่วมอภิปรายครั้งแรกในรัฐสภานะคะ โดยอภิปรายในประเด็นหัวข้อกระปัญหากระดุมห้าเม็ดนะคะ ซึ่งเป็นปัญหาเกี่ยวกับเกษตรกรของไทยเราเนี่ยแหละค่ะ โดยอภิปรายได้ออกมาดีมากนะคะ แล้วก็ได้รับการกล่าวชมเชยจากพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดานะคะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยว่าเป็นการกล่าวอภิปรายที่ดีและเข้าขอบเขตนั่นเองค่ะ จนทำให้คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์นี้นะคะ ได้รับการรู้จักมากขึ้นนะคะ
มาถึงกระดุมเม็ดที่สองเรื่องของหนี้สินการเกษตร ทุกวันนี้เกษตรกรมีรายได้ต่อหัว ห้าหมื่นเจ็ดพัน บาทต่อปี เดือนหนึ่งไม่ถึง สี่พัน กว่าบาท ข้อมูลมาจากสำนักงานวิชาการสำนักวิชาการของทางรัฐสภาเองกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของเกษตรกรเหล่านี้มีหนี้สินมากกว่า สอง เท่าครึ่ง เวลาผมลงพื้นที่ผมถามเขาว่าเวลาที่กู้ธนาคารในระบบทุนนิยมอย่างอย่างที่ผมหรือท่านไม่ผ่านเสียดอกเบี้ยเท่าไหร่ เขาบอกว่าเสียดอกเบี้ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือน ในขณะที่ผมเสียดอกเบี้ยอยู่ปีละ เอ็ม แอล อาร์ หกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนกับ หกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี นี่คือความเหลื่อมล้ำ นี่คือปัญหาที่ทำให้เขามีหนี้สินอย่างนี้ตลอดเวลา ถ้าเราไม่ติดกระดุมเม็ดแรกให้เขา เม็ดที่สองท่านจะพักหนี้เขากี่ปี ก็ยังกลับมาเป็นวนเวียนเดิม ไม่มีเปลี่ยนแปลง ข้อเสนอแนะสำหรับปัญหานี้ในเมื่อท่านพูดถึง Big Data ในเมื่อท่านพูดถึง Artificial Intelligence ในเมื่อท่านพูดถึง Machine Learning เมื่อเอามารวมกับหนี้สิน ผมเลยอยากจะเสนอแนะ Alternative Credit Scoring หรือภาษาไทยที่พูดว่าว่าระบบการสร้างเครดิตทางเลือก มีรัฐหลาย ๆ รัฐครับในในประเทศอินเดีย เขาใช้ระบบ Artificial Intelligence ระบบ Big Data ใช่เกษตรกรพวกนี้ไม่มีสลิปเงินเดือน รายได้เท่าไหร่ไม่รู้ไม่มีทรัพย์สินเป็นของตัวเอง แต่เรารู้รายจ่ายของเขา เรารู้ว่าค่าไฟย้อนหลัง สิบ ปีเป็นเท่าไหร่ เรารู้ว่าค่าประปาย้อนหลังของเขา สิบ ปีเป็นเท่าไหร่ เรารู้ว่าเขาใช้ค่าโทรศัพท์เท่าไหร่ เอาข้อมูลเหล่านี้มารัน แล้วก็สามารถที่จะบอกได้ว่า pattern ในการจ่ายของเขาทำให้เขามีเครดิตมากขึ้นมาเท่าไหร่ และสามารถที่จะปล่อยกู้ได้ นี่คือวิธีแก้ปัญหาหนี้นอกระบบที่โลกแห่งดิจิทัลสามารถที่จะช่วยได้
แต่แล้วนะคะเมื่อพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ หรือว่า สาม ปีที่แล้วนี้นะคะ ทางศาลรัฐธรรมนูญนะคะ ก็ได้มีคำสั่งวินิจฉัยให้ยุบพรรคอนาคตใหม่นะคะ ทำให้คุณทิมพิธาเนี่ยต้องรับช่วงต่อจากคุณเอกธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจนั่นเองค่ะ โดยได้ไปโดยได้ย้ายสังกัดไปพรรคก้าวไกลนะคะ ร่วมกับอดีตสมาชิกพรรคอีก ห้าสิบสี่ คนค่ะ โดยคุณทิมพิธาเนี่ยได้ดำรงตำแหน่งเป็นหัวหน้าพรรค แล้วก็ยังเป็นแคนดิเดตคนเดียวของพรรคก้าวไกลอีกด้วยค่ะทุกคน
พวกเขาเหล่านั้นเหมือนเป็นดาวฤกษ์ ในยามที่สังคมไทยมีแต่ความมืดมน พวกเราจะคิดถึงพวกเขาครับ พวกเราจะคิดถึงพวกเขาครับแต่ตอนนี้ไม่ใช่เวลาที่จะมาอ่อนแอ ไม่ใช่เวลาที่จะมาซึมเศร้า ไม่ใช่เวลาที่จะมาร้องไห้ ถึงแม้ว่าผม จะไม่ได้เป็นดาวฤกษ์เหมือนพวกเขา แต่จากประสบการณ์ของผมแล้วขนาดเวลาที่มันมืดมนที่สุด ขนาดหิ่งห้อยมันมารวมกันเนี่ย มันยังสว่างขึ้นมาได้ กำลังใจอยู่ข้างหลัง ความหวังอยู่ข้างหน้า จะกลัวหรือกล้าอยู่ที่ใจขอบพระคุณทุกท่านครับ
หลังจากวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมที่ผ่านมานะคะ นั่นก็คือวันเลือกตั้งนั่นเองเนาะ คุณทิมพิธาเนี่ยได้รับคะแนนเสียงอย่างท่วมท้นแล้วก็ล้นหลาม แล้วก็เป็นคะแนนเสียงที่มากที่สุดด้วยนะคะทำให้ตอนนี้คุณทิมพิธาเนี่ยได้ดำรงตำแหน่งเป็นว่าที่นายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบ ของประเทศไทยค่ะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ เราก็ต้องคอยติดตามข่าวสารดูนะคะ ว่าจะได้เป็นนายกแบบเต็มตัวหรือไม่นะคะ เราก็ต้องคอยติดตามชมกันดูต่อไปนะคะสำหรับวันนี้น้ำกวานก็มีข้อมูลเบื้องต้นประวัติเบื้องต้นมาให้ทุกคนได้ทำความรู้จักกันก่อนนะคะ ใครคิดว่ามีประโยชน์และชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้น้ำกวานด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
ได้ไหมคะ
อะไรนะครับ
ช่วยพูดคำว่าข่าวว่าไงคะได้ไหมคะ
อ๋อค่ะว่าไงครับ
君の虜になってしまえばきっと。